มันบ่หมดดอก คันหดน้ำก็ได้คือเก่า
ติ
คือข้าวหดมันมา
ต้องแปลงเห็ด แปลงเห็ด
เฮาเอาอันนั้นเฮ็ดบ่ได้ติ เฮาเอาเฟียง
เฟียงก็ได้
ติ
เฟียงก็เฮ็ดได้ ต้นกล้วยก็เฮ็ดได้
เออ ได้
แม่นหยังคือสวด
ๆ หยังสวด
ๆ แม่นบ่
ใส่อัน
มันปอง ปองนี่มันบ่ทันได้ขึ้น มันฮ้อนคักอีหลีเด้
อากาศบ่ได้นะ
โอ้ เจ้าก็บ่เอาสแลมมามุงเนาะ
มันยังเป็นหญ้าอยู่ ยังบ่ทันได้เป็นเม็ดโฟมจัง
ติ
จังได๋มันก็ออกคือเก่า
โอ้
เนี่ยมันกำลังเป็นนี่ ห้องมันบ่ฮ้อนปานใด เดี๋ยวมันก็เป็น คันมันฮ้อนจังซี่มันบ่เป็นหยังดอก เพราะว่ามันต้องขึ้นแล้ว นี่มันกำลังเป็นน้อยๆ อยู่นี่ มันกำลังขึ้น
เออ กำลังขึ้น ของนั่นไอ้คำพวนมันได้ขายแล้ว มื้อเช้ามันก็เอาไปขาย
เออ เขาก็มาเลียนออกจากผมนี่ละ
ก็จังว่านั่นล่ะ ข้อยก็จังว่าข้อยอยากนั่น
น้องของเราดอกใหญ่บ่
ดอกใหญ่
เออ ตัวนี้ใหญ่เหรอมันบ่
ดอกใหญ่ มันก็อยู่หั่นละเดี๋ยวนี้
เออ
เพราะว่าข้อยได้เว้ากับเจ้า ข้อยก็เลยสิมาพี้
บ่ คันเจ้าสิเอากับเราก็เอา เอาโลด บ่เอากับไผบ่เป็นหยัง
บ่แม่น เขาเว้ากับเขาแล้ว โอ้ เขาเว้ากับเจ้าแล้ว
ตัดใหญ่
อันนี้มันบ่ทันได้ออก บัดนี้มันสิออกไล่ๆ กัน คันเฮาหดน้ำมันสองรอบ คันรอบเดียวมันสิออกบ่ดี นี่ผมเอาสองรอบ ปล่อยมันเอาซื่อ
ติ
ทางมัน มันบ่มีคำว่าบ่เกิด
ติ
เด็กน้อยพอรู้เรื่องปลูกก็เกิด
ติ
บ่มีว่าบ่เกิด เห็ด
เบี้ยไผ่ตู้ขายป่ะจัน
โอ้ย มันบ่แม่นเบี้ยมัน เพิ่นเอาแล้วเอามาแปะไว้ตัว
บ่
โอ้ อยู่นำตาดำ อยู่นำตาอำ
อยู่ไส
โอ้ อยู่เถียงนานั่นล่ะ
ปลูกเตี้ย
ติ อยากได้ไปปลูก
กำลังกล้าอยู่
อันนี้แม่นหยังนี่จ้า หยังเนี่ย
ถั่ว
อันนี้ก็ผักคะน้า อันผักชีหอม
เออ
ผักขึ้นฉ่าย
โอ้
เอาออก เอาออกแล้วต้องเอาตัวนี้ใส่มัน
เออ โอ้ เนี่ย คะน้าเจ้าค่อยจะมาซื้อนำเพิ่นไปแปะ
โอ้ย อยู่เฮียนแปะแล้ว เรียบร้อย
เอา
ไปแปะหว่านสีห่างมันก็บ่เสียเวลา
หนูปลูกใส่กะละมังไว้
แปะอยู่นี่
อันนี้ผมบ่เอาซื่อๆ มันเลี้ยงเอา มันได้หมดนั่นน่ะนี่ คันหดลงก็ได้โลดนี่ หดตัวนี้ก็ขึ้นโลดนี่ ขาวหน่อยๆ
มันขึ้นอยู่พุ่นน่ะ
ผมบ่เอา
บ่น่ะ บ่ขึ้นเด้พุ่น
คือบ่เอา
ขึ้นคือบ่เอา มันซื่อ
พุ่นแม่ เห็นไหม โอ้ย
ขึ้นอยู่แต่ว่ามันบาง
มันบาง สุเทียมันขึ้นมันเต็มหมดเลยนะมื้อนี่
ติ
ขาวอากลากไปหมด บ่มี เดี๋ยวบ่เห็นอีหยังดอก เห็ดนั่นน่ะ ก็ไปซื้อขี้มันไปเอาความร้อนมันซื่อๆ
โอ้
ความขี้มันน่ะ
มันกำลังนั่น เห็นมัน เห็นบ่
เราไป เราได้จักโลยายคำพวน
เพิ่นได้หลายอยู่ พี่
พี่
อยู่
เขาเจ้าลงทุนหลายเด้ เขาเจ้าซื้อมาเป็นรถเนาะ
ติ
เขาเจ้าสั่งมา 5-6 ตันพุ่นเด้
สั่งเสื้อในเพจบ่จ๊ะ
แม่น
เท่าไหร่ 10 ก้อนเท่าไหร่
มันนั่นเท่าไหร่บุนี่ เราเป็นผู้สั่งไหม ยายอยู่เฮียนนี่ล่ะ เราสั่ง คันสิเอาก็ไปเอาอันไลน์นำเรา เราก็ไปเอา เราก็สั่งเอา
เออ แม่น แม่นอยู่
แต่คันเฮาสั่งมันแพง คันเอานำเฮา เฮาก้อน 30 บาท
หนูก็เคยสั่งอยู่
เออ คันไปสั่งเอามันก็ตกก้อนละบ่หลายบาท
จ้ะ
10 กว่าบาท
คันซั่นก็เอานั่นนำเพิ่น เพิ่นไปไสนี่
เสื้อก็มีอยู่นี่ ผมสองลังอยู่นี่ ผมว่าสิปลูก แต่ว่าก็เดี๋ยวก็เอา ก็เอาพร้อมยายขอดก็ได้ แต่สั่งพร้อมยายขอดก็ได้
ถ่าบ่
คือสิถ่าเพิ่นบ่คัน
ถ่าพร้อมยายขอดบ่
คันสิปลูก คันสิปลูกอันนั้นก็ไปเอานำลาวก็ได้ เราถามลาว
โถ สิปลูกซ้ำนี่ดอกนี่ ซ้ำนี่นะเนี่ย บ่ได้ปลูกหลายดอก
ปลูกกินติ
แม่น
ปลูกกินให้
ข่อยสิเฮ็ดอยู่นาแม่ ข่อยสิเฮ็ดกินซื่อๆ ข่อยสิเฮ็ดกินซื่อๆ เออ บ่เฮ็ดขายเด้นี่ เจ้าเฮ็ดขายโลด
สามสี่ก้อนนะ
เนี่ยข่อยสิเฮ็ดซ้ำแปลงนี่ล่ะนี่ ข่อยสิเฮ็ดซ้ำแปลงนี่ล่ะ เฮ็ดอยู่นานั่นล่ะ แต่ว่าข่อยนั่น ข่อยเลยกัน ข่อยอยากเอาอันอิหยังก่อ เอาเฟียงเฮ็ด
เฟียงกับต้นกล้วย
เออ
มันก็หน่วยดำเหมือนกันล่ะ
เออ เอาเฟียงกับต้นกล้วย ข่อยสิไปเอาต้นกล้วยนวลมาเฮ็ด ก้นกล้วยตานีมาเฮ็ด ข่อยสิว่าซั่น กล้วยตานีนี่ ข่อยปั๊มลง ข่อยให้มันเน่านี่ มันออกเห็ดอันนี้อยู่
กล้วยหยังออกหมด
ติ
เออ เจ้าบ่ต้องไปเรียกว่าต้นกล้วยหยัง เจ้าฟันลงไปเลย ฟันแล้วเจ้าก็
ข่อยก็สิมาเบิ่งวิธีเจ้า
ข้าวแห้งหมู่นั่น
ติ
ข้าวแห้งเจ้าหว่านไป หว่านข้าวแห้ง ว่าแต่บ่ให้ไก่เขี่ย
เออ
หดน้ำ หดน้ำไป หดน้ำมา มันออกเอง
มันบ่มีไก่ดอก ข่อยบ่เลี้ยงไก่อยู่นาน่ะ
บ่เลี้ยงออก มันออก
ก็งามงาม
โอ้ นี่ก็ตุ๊กหัวปีๆ ไปนี่แม่
มันเกิดนี่นะหมู่นี่ มันเกิด ข่อยยังบ่เอามัน
โอ้ย เจ้าคือบ่เอา
เก็บเอาไป
นี่ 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 นี่ดอก มันฝ่อแล้ว
เอาไปกิน
นี่ล่ะ ข่อยอยากเฮ็ดซ้ำนี่อยู่นาน่ะ
เนี่ย เก็บเอา เก็บเอา
นี่มันฝ่อแล้วแม่นี่ เอาเก็บไปซุป
เก็บเอา เก็บเอาเลย ผมเศร้าเอาแล้ว อันนี้บ่หดน้ำ มันมึนขึ้นมาซื่อๆ
โอ้
บ่
เอา กะสืบนำเพิ่นติ จักสองสามก้อนนั่น
เฮาก็บ่ทันมี บ่ทันได้เตรียมอีหยังดอก
แต่สิสั่งเอาบ่
เจ้าก็เอา
สิสั่งก็เอาไลน์นำเพิ่น
คืนหนึ่งเด้อ คันสิปลูกใส่เฟียง เฟียงลงใส่น้ำคืนหนึ่ง
จ้ะ
เจ้าต้องเขียนให้ข่อย
หนูเคยเห็นลงอยู่
มึงเฮ็ดเป็นบ่ยุง
เออ ก็เราเฮ็ดเป็น เราเป็นหยัง
ติ นั่นล่ะให้มันมา
คันเจ้าปลูกกินซื่อๆ เจ้าเฟียง คันเจ้าปลูกขายเจ้าไปเอาขี้มัน
ข่อยปลูกกินนี่ละ ข่อยสิปลูกกินนี่แล้ว ข่อยบ่ขายดอก ข่อยให้พวกเจ้าไปขาย
บ่ ข่อยก็ ข่อยขายอยู่ เรื่องขาย
เออ
แต่ข่อยบ่เฮ็ดหลาย แต่อยู่ขอนแก่นข่อยซื้อพร้อมว่า
ไข่
ติ
ไปปลูกเป็นเฮ้าตัวอยู่พุ้น
นั่นน่ะ
ติ
ปลูกเฮ็ดเป็นโรงเรือนของมันเลย
ปูนดอกบาน
เก็บเอาโลด เก็บเอา
โอ้
ข่อยบ่เลิกออกมัน
เอาละมันจะได้ก็ออกอยู่นะ
เสียมันลงไป
ติ
มันไหลลงนี่
เสียมันไหลเด้ ความเอาของมัน มันไหลลง
ยามออกมันออกนำข้างเห็นปะ
แม่น
นำข้าง
ออกเต็มหมดเด้ นำหมู่นี่เต็มไปหมดนี่ อันนี้เฮาเอามีดแง่ปาดออก แก้วมัน นำหมู่นี่เฮาก็ปาดแง่ออก
นี่
อันนี้มาเอาความฮ้อนมันซื่อ ซื้อมาเอาความฮ้อนมัน นั่นเลือกเรื่องไปที่บอก
ผ้านี่เขาขายยังไงนี่
ผ้านี่เขา มันมัดละ 170 กว่าบาทนี่ละ
นี่
มันใส่ได้หลายเทื่อ
หนูไป
มัดหนึ่งน่ะ
มานี่มัดหนึ่งนี่มันได้บ่ซ้ำนี่
เว้ย มันได้ตั้งมาหลายแปลง
นี่
เออ
100 กว่าว่าติ
170
70 ข่อยเฮ็ดกินได้
แต่รอบแรกคือเฮาลงทุนหลายจักหน่อย คือเฮาของเฮาบ่ทันครบแม่นบ่ล่ะ แม่น เดี๋ยวต่อไปเฮาบ่ให้มันขาดมันก็
ก็สิได้ซื้อผ้าแม่นบ่รอบแรก สิได้ซื้อผ้า แต่ไม้นี่ข่อยมีแล้ว
ไม้ไผ่เจ้าหลายอยู่บ่
แม่น
เต็มมันคุสา
นำได้ไปยัง